สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำดอกเหมยนะคะ หรือว่าดอกบ๊วยนะคะ เพื่อใช้ในงานเทศกาลตรุษจีนของเราค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ เราจะใช้กระดาษย่นสีชมพูนะคะ ขนาด1คูณ2เซนนะคะ1คูณ2เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เป็นส่วนกลีบนะคะ ใช้5กลีบค่ะ มีกระดาษสีแดง กระดาษสีเหลืองนะคะ ในขนาด2คูณ5เซนติเมตรค่ะ วิธีการนะคะ เราจะทำเกสรนะคะ ใช้สีเหลืองก็สีแดงนะคะ ตัดให้ละเอียดเลยค่ะ ส่วนกลีบค่ะ กลีบนะคะ ตัดให้โค้งมนอย่างนี้นะคะ จับค่ะ ทำทั้งหมด5กลีบนะคะ ส่วนที่เป็นดอกตูมนะคะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ นะคะ ขนาดนี้นะคะ พับค่ะ ก็กลีบสองกลีบนะคะ หุ้มไปเลยนะคะ กาวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้กระดาษนี้เป็น หุ้ม นะคะ ค่ะ หุ้มนะคะ นี่ค่ะส่วนดอกตูมนะคะ ต่อไปเราจะทำใบนะคะ ส่วนของใบนะคะ เราจะพับค่ะ ให้เกิดร่องใบนะคะ ก้านใบ คลี่ออกนะคะ แล้วก็ รีดสันใบค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราจะติดบนกิ่งไม้นะคะ เราจะประกอบนะคะ จะใช้กิ่งไม้หนึ่งกิ่งนะคะ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับงานกิจกรรมตรุษจีนปีนี้นะคะ ร่ำรวยเฮงๆด้วยกันทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่จีนค่ะ ร่ำรวยเฮงๆทุกคนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ